วันนี้เราก็จะมารีวิว Fantastic Four The First Step หนังใหม่ภาคล่าสุดของ Fantastic Four เพิ่งเข้าฉาย โดยไม่รอช้าเรามาเริ่มกันเลย
Gotta say, it's fantastic.
Say that again?
Fantastic Four The First Step เป็นหนัง Fantastic Four ซึ่งปล่อยออกมาจากหลังล่าสุดจากภาคล่าสุด คือภาคปี 2015
Gotta say, it's fantastic.
และแน่นอนว่าหนัง Fantastic Four ภาคนี้เป็นภาคที่เซตอยู่ในจักรวาลของตัวเอง ไม่ได้เกี่ยวข้องกับจักรวาลหลักของ Marvel โอเคไม่รอช้ามาเริ่มรีวิวเนื้อเรื่องกันเลย โดย Fantastic Four ในภาคนี้ถ้าจะให้พูดว่าเป็น Fantastic Four ภาคที่ดีที่สุดก็คงพูดอย่างนั้นได้ เพราะว่า Fantastic Four ที่ผ่านมาถึงแม้ว่าเราจะชอบ cast ของภาค 2005 เก่าขนาดไหน แต่เราก็ต้องยอมรับไว้ว่าบทของภาค 2005 มันห่วยจริงๆ โดยภาคนี้ ถึงแม้ว่าตอนแรก cast ที่ปล่อยมานั้น มันสามารถจะไม่สามารถจูงใจเราว่านี่เป็นคนที่เหมาะสมกับบทตัวละครนี้หรือเปล่า ไม่ว่าจะเป็นบรีดริชาร์ด เปโดรปาสคาลหรือจอห์นนี่ซึ่งนำแสดงซึ่งรับบทโดยโจเซฟควิน แต่ว่าตัวละครของเดอะควีนแล้วก็ซูสตอมนั้นเป็น cast ที่ดีมาก ความรู้สึกหลังจากเลี้ยวดูนั้น มันสามารถทำให้เราคิดไว้ว่าคนพวกนี้มันเกิดมาเพื่อรับบทนี้จริงๆ เพราะว่า part ของตัวละคร4ตัวหลัก มันดีทุกตัวเลย ไม่ว่าจะเป็นรีดริชาร์ดมีความเป็นผู้นำมีความเป็นคนที่ฉลาดที่สุดในโลกและมีฉากในการมีความฉากในที่เป็นพ่อ ซึ่งมันดีมาก part ที่2คือซูสตอม ซูสตอมถ้าให้พูดนี้ซูสตอมเป็นตัวละครผู้นำทีมของ Fantastic Four ก็คงไม่ผิด เพราะในเรื่องนี้ซูสตอมมีบทเด่นมาก พูดได้ว่าเป็นหัวใจของเรื่องได้เลย ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ดีมากที่เราสามารถมีผู้หญิงที่เป็นผู้นำทีมแข็งแกร่ง มันดีมากจริงๆ แล้วอันที่3คือจอห์นนี่ซึ่งนำโดยโจเซฟควินเป็นตัวละครที่ถ้าให้พูดว่าเป็น charisma ของตัวเอง จากจอห์นนี่ภาคเก่าที่ผ่านมาเราจะเห็นได้ว่าตัวละครของจอห์นนี่ภาคเก่านั้นเป็นตัวหนุ่มเพย์บอยซึ่งหนุ่มเพย์บอยขี้เล่นชอบอ่อยสาว แต่จอห์นนี่ภาคนี้ก็ยังมีแบบนั้นอยู่นิดหน่อย แต่ผมชอบ part ที่เพิ่มเข้ามาก็คือ part ของความฉลาด ก็คือจอห์นนี่ในภาคนี้มันฉลาดมาก มันมีฉากที่ทำให้ใช้สมองและมันทำให้เห็นเลยว่าเฮ้ยจอห์นนี่ในภาคนี้ทำไมถึงถูกรับเลือกให้เป็นนักบิน เพราะมันฉลาดจริงๆโดยพูดถึงตัวละครสุดท้ายก็คือเดอะติงตัวละครเดอะติงเป็นตัวละครที่น่าสนใจมาก เพราะว่าเป็นตัวละครที่เป็นหินแล้วก็จาก part ภาคเก่าๆก็จะมี arc ในเรื่องของตัวเองที่เป็นเกี่ยวกับตัวเองไม่อยากเป็นหิน หรือตัวเองรู้สึกน้อยใจที่เป็นหิน แต่ภาคนี้ถ้าให้พูดว่าเดอะติงเป็นตัวละครที่ได้โชว์ของน้อยที่สุดมากก็พูดอย่างนั้นได้ในตัวละครหลัก ซึ่งเป็นหน้าที่เรื่องเสียดายมาก เพราะว่าในผนังภาคเนี่ยมันจะมี part ที่เดอะติงเหมือนจะมีปมอะไรสักอย่างหนึ่งแต่สุดท้ายมันก็ไม่ได้เหมือนมีปมออกมาใช้เล่าได้ออกเต็มที่แต่มันชอบ part ที่เป็น The Thing เป็นคุณลุงที่อบอุ่น ซึ่งสามารถหนังสามารถทำให้เราตกหลุมรักตัวละคร Thing ได้ โอเค ตัวละครเสริมที่ผมจะพูดก็คือเฮอร์บี้ตัวละครนี้เป็นตัวละครหุ่นยนต์ที่ช่วยมี moment น่ารัก และสามารถเรียกเสียงหัวเราะออกมาได้ และตัวละครอื่นๆล่ะ ที่ทุกคนถาม ตัวละครอื่นๆก็คือ Silver Surfer ที่เป็นฉบับผู้หญิง ตัวละครนี้เหรอเพราะว่าตัวละครนี้เป็นตัวละครที่ดีมาก เป็นตัวละครที่แบบมีเสน่ห์ซึ่งเราเห็นฉากแอคชั่นหรือฉากอะไรต่างๆ นี้มันทำได้ดีจนเราแบบ รู้สึกมันน่าสนใจและอยากติดตาม แต่ว่าสิ่งที่น่าเสียดายในความเห็นส่วนตัวของผมก็คือ ผมอยากให้ โชว์เยอะมากกว่านี้นิดหน่อยเพราะว่าตัวละครนี้มีเสน่ห์มากจริงแต่รู้สึกว่าแต่ก็เข้าใจแหละว่าเขาต้องไปเล่า part ของการเหล่าครอบครัวเป็นมากกว่า และตัวละครสุดท้ายที่ทุกคนถามมาว่ากาแล็กตัสมันดีไหม กาแล็กตัสมันดีมากในเวอร์ชันนี้มันเห็นถึงความน่ากลัวจริงๆ ดีกว่าเวอร์ชัน2005 ที่ออกมาเป็นหมอก ซึ่งอันนั้นผมไม่เข้าใจจริงๆว่าทำไมเขาถึงดีไซน์มาออก แต่ว่า Fantastic Four ภาคนี้มาออกมาเป็นตัว ซึ่งประทับใจแฟนมาเวลแน่นอน ถ้าใครชอบกาแล็กตัส ถ้าให้พูดถึงเรื่องที่น่าเสียดายในหนังเหรอ เรื่องที่น่าเสียดายในหนังเรื่องนี้ สิ่งที่ผมให้อย่างเดียวก็คือผมรู้สึกว่า มันอยู่ที่เวลา runtime เพราะว่ารู้สึกว่าหนังมันจบไวมากและยังมีหลายส่วนที่มันสามารถเล่าได้อีก ถ้าคนดูในตัวอย่างใช่ไหมดูในตัวอย่างละเอียด มันจะมีบางฉากในตัวอย่างที่ไม่ได้ใช้ในหนังจริง และเหล่าผู้กำกับหรือเหล่าข่าวลือก่อนหน้าก็จะบอกไว้ว่าได้มีฉากที่ถูกตัดออกไปจาก Fantastic Four เยอะที่สุด ไม่ว่าจะเป็นฉากของผู้นำถ้าจำไม่ผิดชื่อว่า Red Ghost หรือเปล่าที่เป็น ซึ่งจากคลิปที่ปล่อยมาจะเป็นหัวหน้าของกลุ่มลิงที่รีดริชาร์ดผมมาสู้แป๊บนึงอันนั้นก็ถูกตัดออกไป ซึ่งมันน่าเสียดายละโมแมนตัวละครอีกตัวหนึ่งที่ผมรู้สึกว่ามันน่าจะมีบทมากกว่านี้เพราะเป็นตัวละครที่น่าสนใจ แต่ว่าในหนัง มันเล่ามาได้ผิวเผิน ซึ่งก็เป็นเรื่องน่าเสียดาย และอย่างหนึ่งที่ผมอยากให้มัน complete คือผมรู้สึกว่ามันมี part The Thing ที่โดนตัด หรือปมอะไรมากกว่านี้ แต่มันไม่ได้ ใช้ออกมาได้คุ้มมากเท่าไหร่ แต่โดยรวมแล้วอ่ะ Fantastic Four ภาคเนี่ยเป็นถ้าให้พูดถึง ถ้าให้เทียบกับ สเกลของหนังมาเวลด้วยกันเป็นหนังมาเวลที่ดีมาก เพราะว่าเป็นหนังมาเวลที่สามารถ stand alone ได้ และสามารถเล่าเรื่องทำให้ทุกคนเข้าใจ และสามารถปูไปจนถึง Avenger Doomsday ได้ โดยทำให้เราแบบอยากให้ถึง Avenger Doomsday ไวๆ นี่คือข้อติรวมของผม ถ้าให้เทียบกับหนังมาเวลในปีนี้เหรอ ถ้าระหว่าง Thunderbolt กับ Fantastic Four The First Step ผมชอบ Fantastic Four The First Step มากกว่า เพราะว่าผมอินใน part ที่มัน เป็นหนัง part ครอบครัว part หัวใจ ถึงแม้ว่าแอคชั่นมันจะน้อย และเราไม่สามารถเรียกมันแอคชั่นได้เต็มปากเท่าไหร่ เพราะว่ามันไม่ได้แบบสู้กันตุ้มตามแต่หนังเรื่องนี้ สามารถทำ part ครอบครัวออกมาได้ดีมาก ไม่ว่าจะเป็นถ้าพูดมันก็จะ spoil ถ้าพูดจะเป็นพูดสั้นๆเป็นฉากในตัวอย่างที่เราจะเห็นเหล่า Fantastic Four ครอบครัว 4 คนกินข้าวด้วยกัน แค่นั้นมันก็สามารถทำให้ว่า 4 คนนี้มัน take care มันรักกันจริง ส่วน chemistry ซูสตอมกับรีดริชาร์ดดีมากสองคนนี้มี chemistry ที่ดีมากจริงๆ ซึ่งทุกฉากที่ซูสตอมกับรีดริชาร์ดประกบหรือพูดคุยกันมันทำให้เราอินตามได้มาก แล้วก็ จอห์นนี่กับเดอะติง มีฉากกัดกันมาสักพัก แต่โดยรวมแล้วมันเป็นฉากกัดกันที่น่ารัก ตลกดี แล้วก็นอกจากนั้นยังมีฉากที่สามารถทำให้ผมอินได้ก็คือฉากพวกท้ายๆเรื่องไม่ spoil ถ้าใครไปดูก็จะรู้ทันทีว่าเป็นฉากนั้นมันสามารถบิวอารมณ์ให้เราและทำให้เรารู้สึก อินตาม โอเค โดยรวมแล้ว Fantastic Four The First Step เป็นหนังที่ดีของ Marvel ซึ่งเป็นหนังที่สามารถยืนได้ตัวเองและพูดได้ว่านี่เป็นหนึ่งในหนังคุณภาพ Marvel ของหลังๆเลย และสามารถมันทำให้เราน่าติดตาม แล้วเราก็อยากรู้ได้ว่า ครอบครัว Fantastic Four จะเป็นยังไงต่อ ยิ่งนี้ยังไม่พูดถึง End Credit ที่ปูไปจนถึงภาคถัดๆไปภาคอื่นๆ ซึ่งผมจะไม่ spoil มากถ้าใครดูก็จะรู้แล้ว โดยรวมแล้วผมให้ Fantastic Four The First Step 8 เต็ม 10 คะแนนที่จริงๆผมก็อยากให้มากกว่านี้ แต่ว่าเสียดายที่ผมรู้สึกว่าช่วง คือ arc ครึ่งแรกของหนัง ช่วง act แรกของหนัง มันดีมากจริงๆ พอไปครึ่งหลังของหนัง มันเหมือนมันอยากจะเล่าอะไรหลายอย่างมากเกินไป จนทำให้มัน เล่าได้ขัดขันเกิน แต่มันโดยรวมแล้วเป็นหนังที่ดีมากจริงๆ ถ้าใครยังไม่ดูก็สมควรไปดู เพราะว่านี่เป็นการกลับมาของมาเวล ที่ดีมากๆอีกครั้งหนึ่ง หลังจาก Thunderbolt ถ้าใครเป็นแฟนมาเวลไปดูกันมันดีมากจริงๆ